I am number one I am number six ก็ตกรอบแน่นอน ยกเว้นเสียว่า จะมี master ท่านใด มา save พวกคุณ ถ้าเกิด master เลือกที่จะ save คุณก็จะถูกปกป้องจากการตกรอบในครั้งนี้ แต่ทีมลำดับที่สูงกว่าคุณจะตกลงมา เป็น2ทีมที่ตกรอบในวันนี้ master จะ save ใครไหม
Save ค่ะ
Master มิลกี้ คุณ save ทีมไหนครับ
ทีมที่1ค่ะ
I am number one เพราะฉะนั้น I am number one นะครับ ถูก save ไปแล้ว ลำดับที่จะตกรอบต่อไปคือ I am number five กับ I am number six ครับ คุณตกแน่ ๆ อยู่แล้ว นอกเสียจากว่า จะมีการใช้ Super Save อีกทีหนึ่ง
เอาละ
Master มีใครใช้ Super Save หรือไม่ครับ โอ้ มี Super Save อีกท่านหนึ่งโอ้โห และทีมที่อาจารย์ธัญวัฒน์จะ save ก็คือ number 5 number 5 โอ้โห I am number five ก็จะไม่ตกรอบในสัปดาห์นี้ เลื่อนขึ้นไป ทำให้ทีมที่ตกรอบ 2 ทีมในวันนี้คือ I am number six และ I am number 3
พูดมาตั้งแต่ต้นรายการตั้งแต่เริ่มเลยว่าวัดกันที่ยอดขาย
วัดกันที่ยอดขาย
제일 잘 파시는 분을 선정하는 게임이고
못 파시는 분이 이제 탈락하게 되는 게임이 됩니다.
แล้วไหนเอ่ยยอดขาย
แต่ผมก็มองว่าสุดท้ายเอายอดขายไม่ใช่เหรอ
วัดกันเรื่องยอดอ่ะมันก็ใช้ไม่ได้สำหรับรายการเนี้ยเพราะว่า super save ที่กรรมการมีอ่ะ กรรมการก็ไม่ได้มองเรื่องยอดกรรมการก็มองเรื่องความเสน่หาอยู่ดี